เรื่องย่อ หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งชื่อแอน แต่งงานมาเกือบ10 ปีผัวเริ่มไม่สนใจไม่พูดไม่จาไม่แตะเนื้อต้องตัวเหมือนแต่ก่อน วันๆเอาแต่ทำงานกับเล่นโทรศัพท์ แอนนี่แอบเหงาจับใจ วันหนึ่งบ้านห้องครัวงานต่อเติมสมแต้มสามีจึงจ้างคนงานมาทำงาน แอนลอยเจอกับน้องซาดคนงานก่อสร้างหนุ่มใต้ที่ดูนิ่งๆสุภาพ แต่แอบมองเธอบ่อยๆ ความเหงาบวกกับความรู้สึกอยากได้รับความสนใจทำให้เกิดเรื่องบางอย่างที่เธอไม่คิดว่าจะกล้าทำในชีวิตนี้ ไปรับชมหน้าบัดหน้า
เราเล่าให้ฟังได้นะอย่าเอาไปเล่าต่อเด้อมันเรื่องส่วนตัว แต่บางทีมันอึดอัดในใจเหลือเกินอยากระบายพูดกับใครสักคนที่ฟังได้ เราชื่อแอนอายุ 30 กว่าปลายปลายช่างมันเถอะมันเป็นเรื่องของตัวเลข แต่งงานมาก็จะ10 ปีแล้วผัวเราเป็นคนดีมากไม่เจ้าชู้ไม่ติดเหล้าไม่เที่ยวกลางคืนแต่มันก็เฉยๆไปหมดแล้วคุณผู้ชมเขานิ่งไปหมดไม่ถามไม่คุยไม่แตะตัวเลยเหมือนเป็นพี่น้องกันอยู่บ้านเดียวกันซะมากกว่า ยิ่งเรื่องอย่างนั้นนะ ไม่ต้องถามหา พูดแล้วก็ของขึ้นเอาเป็นว่าครั้งสุดท้ายจำไม่ได้แล้วนานมาก การบ้านเล่มสุดท้าย เราก็เข้าใจนะคนอยู่ด้วยกันนานๆ มันไม่เหมือนตอนจีบกันแรกๆหรอก แต่บางทีมันก็แอบน้อยใจ อยากให้เขากอด อยากให้เขาหันมามองเราบ้างว่าเรายังสวยอยู่ไหมยังน่ารักในสายตาเขาไหม ช่วงนั้นบ้านเรากำลังซ่อมหลังคาครัว เพราะฝนตกน้ำรั่วผัวเราก็ไปจ้างช่างมาทำชื่อเขาน้องชาติ เป็นคนใต้มั้งผิวเข้มเข้มคมคมอายุประมาณ 30 กว่าสุภาพไม่พูดมากทำงานขยันดี วันแรกที่เจอก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนะเราก็เอาน้ำไปให้กาแฟไปให้ตามปกติ แต่พอสักวันสองวัน เรารู้สึกว่าเขาแอบชอบมองเรามองแบบไม่ทะลึ่งนะ แต่มันมีแววตาแบบว่า สนใจในแววตา พอรู้ตัวว่าเขามองเราก็แปลกใจตัวเองนะว่าทำไมใจเต้นแรงเฉยเลยทั้งที่เราก็เป็นเมียคนอื่นแล้ว แต่เอาจริงๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาหล่อหรือไม่หล่อ มันเป็นเพราะ เขามองเราด้วยสายตาที่ผัวเราไม่เคยมองให้เห็นอีกแล้ว วันนั้นมันแดดเปรี้ยงเลยอากาศร้อนจัดเราออกมาดูงานตอนบ่ายแก่ๆ ตั้งใจจะเอาน้ำเย็นไปให้เขาด้วยพอเดินออกมาเงยหน้ามองขึ้นไปบนหลังคา เท่านั้นแหละใจมันสะดุดเลยเชียว น้องชาติเขาถอดเสื้อกล้ามอเหลือแต่กางเกงยีนเก่าๆขาสั้นนิดๆตัวแน่นกล้ามชัดเหงื่อไหลจากต้นคอไล่ลงมาตรงกลางหลัง เรายืนถือขวดน้ำอยู่ข้างล่างแต่ไม่กล้าเรียกเลยแค่ยืนมองเฉยๆเงียบๆใจเต้นตุบๆ ไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเรามองอยู่แต่ตอนเขาหันลงมาทางเราแล้วทำท่าจะปีนลงจากหลังคาเรารีบหันกลับเข้าครัวเลยกลัวหน้าแดงให้เขาเห็นในตอนนั้น วันนั้นผัวเราบอกจะไปค้างบ้านแม่ที่ต่างอำเภอแม่ไม่ค่อยสบาย แต่เราต้องอยู่ดูความเรียบร้อย พอตกเย็นๆเราก็เอาน้ำลงไปให้เขาตามปกติ แต่ตอนนั้นชาติอยู่คนเดียวพวกอีกคนกลับบ้านไปก่อน น้องชาติเหนื่อยไหมคะดื่มน้ำเย็นๆหน่อย ขอบคุณครับพี่วันนี้ แดดแรงมากเลยเหงื่อท่วมหมด น้องชาติรับแก้วไปดื่มเหงื่อยังไหลจากไรผมไหลลงมาตามขมับ เราหันไปมองด้านข้างเห็นเขาซับหน้าด้วยชายเสื้อที่เปียกเราหลุดถามไปโดยไม่รู้ตัว ชาติไม่ได้ร้อนบ้างเหรอใส่เสื้อทำไมทั้งวัน กล้ามแน่นขนาดนั้นไม่อึดอัดแย่เหรอ น้องชาติหัวเราะเบาๆ อ๋อ ผมถอดช่วงบ่ายครับเห็นพี่แอบมองอยู่เหมือนกันนะ เราชะงักแอบมองอะไร ไม่ได้มองนะ เราพูดเสียงสูงกลบเกลื่อน เขายิ้มมุมปากไม่เป็นไรครับผมชอบให้มอง ใจเรานี่เต้นแรงแทบหลุดคำพูดเขาไม่ได้ลวนลามแต่มันตรงมากจนเราแทบหายใจไม่ทัน พี่อยู่บ้านคนเดียวเหรอวันนี้ เขาถามเสียงนุ่ม ผัวพี่ไปบ้านแม่เขาจะกลับมาพรุ่งนี้ เขาเงียบไปนิดแล้วพูดขึ้นมาถ้าอย่างนั้นคืนนี้ พี่ไม่กลัวเหงาเหรอครับ อยู่คนเดียวแบบนี้ เราอึ้งกับประโยคนี้ก็เหงาแหละแต่พี่ชินแล้ว เราตอบเสียงค่อยรีบหันหน้าหนี แล้วพี่กลัวผมหรือเปล่า เราหันหน้ากลับมามองเขากลัวทำไม พี่ไว้ใจน้องชาติ เขายิ้มเหมือนโล่งใจนิดๆก่อนพูดออกมา พี่แอนครับ ว่าไง ถ้าผมบอกว่า ผมคิดถึงพี่ทุกวันพี่จะว่าอะไรผมไหม น้องชาติ อย่าพูดแบบนี้เลยมันไม่ถูกต้อง ผมรู้แต่ใจมันไม่ฟังครับพี่มันคิดไปแล้ว ทุกครั้งที่พี่เดินออกมาหาผมรู้สึกเหมือนโลกมันหยุดอยู่ตรงนั้นเลยเชียว เรานิ่งแววตาเขาจริงจังมากแล้ว เขาก็เอื้อมมือมาจับที่ปลายแขนเรา พี่ผมขอโทษนะถ้าผมจะขอกอดพี่ได้ไหม เราไม่ทันตอบอะไรเลยแค่ยืนนิ่งน้ำตาซึมขึ้นมาเอง โดยไม่รู้ตัวสมองสั่งการให้ปากพูดออกไป น้องชาติพี่เหนื่อยและพี่ก็เหงามากเลย แล้วเขาก็เข้ามากอดเราไว้แน่นเราซบหน้าลงที่ไหล่ เขาได้กลิ่นเหงื่อใคลของเขาที่ดึงดูดเหมือนมันปลอบใจเราได้ดีกว่าคำพูดอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง เขากระซิบข้างหูเราผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับพี่คืนนี้ไม่ต้องกลัวเหงาแล้วนะ ลมหายใจเขาอยู่ใกล้มากชนแก้มเราแบบรู้สึกได้ถึงอุ่นไอ แล้วเขาก็เอามือมาประคองหน้าเราสบตามองเรานิ่งๆ ตาจ้องตาเหมือนอยากถามว่าแน่ใจไหม เขาค่อยๆดันเราถอยไปช้าๆจนแผ่นหลังเราแตะกับผนังที่ยังต่อไม่เสร็จอิฐยังเปลือยๆอยู่เลยแต่มันกลับร้อนจากข้างในไม่ใช่เพราะแดดหรอกเพราะตัวเราเองนี่แหละ พอเขากระซิบที่หูว่าพี่ตัวหอมมากเลยครับเสียงมันเบาแต่มันทรงพลังตรงใจจนเราขนลุกทั้งแขนมันไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันคือการทำให้เรารู้ว่าเรายังมีค่าให้สำหรับคนบางคน แล้วเราก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันไหลไปตามหัวใจตามใจปรารถนา ตามจังหวะของเขาที่ค่อยๆพาเรากลับไปเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบอีกครั้ง ตลอดคืนนั้น เราไม่ได้ร้องให้เหงาแบบที่ผ่านมาอีกเลย เราแค่นอนซบเขาเงียบๆในครัวหลังบ้านฟังเสียงพัดลมเพดานกับหัวใจตัวเองกับเขาที่ยังเต้นแรงจนถึงตี 2หลังจากคืนวันนั้นน้องชาติก็ยังมาทำงานต่ออีกแค่ไม่กี่วันบ้านเราที่จ้างต่อเติมซ่อมแซมก็เสร็จพอดี เขายังยิ้มเหมือนเดิมพูดจาสุภาพเหมือนเดิมแต่ไม่มีคำพูดเรื่องคืนนั้นอีกเลย และเราก็ไม่กล้าพูดอะไรด้วยเหมือนกัน วันสุดท้ายก่อนที่พี่ชาติจะเก็บของกลับเราก็ออกมายืนดูงานตามปกติแอบใจวิววิวตั้งแต่เช้าเลยนะเหมือนคนจะรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะจบ ผัวเรากลับเข้าบ้านพอดีเหมือนไปทำธุระในตัวอำเภอมาแล้วก็แวะมาดูงานตรงครัวพอดี เขาเดินเข้ามาตรงปรียืนพิงเสาแล้วถามน้องชาติว่า เสร็จแล้วใช่ไหมครับน้อง ครับพี่วันนี้เก็บงานสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเย็นๆผมจะเดินทางต่องานแถวโคราชมั้งพี่สักเดือนสองเดือน ผัวเราพยักหน้าแล้วยื่นซองเงินให้เขาเป็นค่างานส่วนที่เหลือ ฝีมือดีนะครับงานละเอียดเลยผมกับเมียผมชอบมาก ตอนนั้นเราได้ยินคำว่าเมียผมแล้วใจมันสะดุ้งทันที แบบใช่สิเราเป็นเมียเขาแต่หัวใจเรามันไปอยู่ที่คนตรงหน้าไปซะแล้ว น้องชาติรับเงินแล้วก็หันมายิ้มให้เราตอนนั้นผัวเราก็ยืนอยู่ข้างๆยังพูดไปเรื่อยเปื่อย ตอนนอฟทำหลังคานี่เมียผมบอกเลยว่าชมทั้งวันบอกว่าเรียบร้อยทำเก่งสงสัยถูกใจช่างเนอะ เราฝืนยิ้มแห้งๆแล้วตอบแบบกลบเกลื่อน ก็เขาทำดีจริงๆนี่งานเนียบไม่ต้องตามเก็บเลย น้องชาติหันมายิ้มให้เราแบบนิ่งๆเหมือนเข้าใจว่าทุกอย่างควรจบลงแค่นี้ แล้วผัวเราก็หันไปพูดกับเขาอีก น้องมีเบอร์ไหมครับเผื่ออนาคตจะต่อเติมอีกผมจะได้เรียก ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจดไว้ให้ครับ ขอบคุณครับแล้วเดินทางปลอดภัยนะครับ อย่าลืมฝากสวัสดีแม่บ้านด้วยนะครับ แม่บ้านได้ยินคำนี้จากปากเขาแล้วเรานี่แบบ แทบจะน้ำตาคลอเลยแต่ต้องฝืนยิ้มโบกมือลาแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากวันนั้นจนวันนี้เราก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย บางวันเวลานั่งกินข้าวคนเดียวหรือเวลาตากผ้าอยู่หลังบ้านเราก็เผลอมองไปที่ครัวใหม่ตรงมุมเดิมที่เราเคยยืนซบกันตรงนั้นเหตุการณ์ในคืนนั้นยังจำฝังใจ มันผ่านไปแค่ครั้งเดียวแต่ใจเรายังอยู่ตรงนั้นไม่ยอมไปไหนเลย เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเขาจำเราได้ไหมหรือเขาก็แค่แวะผ่านมาในชีวิตเราชั่วคราวเหมือนสายลมเย็นๆที่แวะมาพัดทีเดียวแล้วก็จากไป แต่สำหรับเราน้องชาติก็ยังอยู่ในใจอยู่ลึกๆแบบที่เราไม่กล้าบอกใครเลยด้วยซ้ำ บางทีตอนนั่งรถผ่านไซต์ก่อสร้างไหนๆเราก็เผลอมองหาเขา บางทีตอนฝันเราก็ยังฝันถึงคืนที่เขากอดเราแน่นๆแล้วกระซิบว่าพี่ไม่ต้องเหงาแล้วนะ แม้จะรู้ว่า เรายังเหงาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แปลกนะ แค่ได้รู้ว่าเราเคยมีคืนนั้น แค่ได้รู้ว่ามีคนมองเราแล้วเห็นค่ามันก็พอแล้วสำหรับหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากแค่ใครสักคนที่อยากอยู่ด้วยแม้แค่ชั่วคราวก็ตาม ถ้าได้เจอเขาอีกครั้ง เราก็ไม่รู้ว่าจะกล้าทักไหม แต่ถ้าเขาหันมายิ้มให้เหมือนเดิมเราคงยิ้มกลับ แล้วแอบพูดในใจเบาๆว่าพี่คิดถึงมากนะน้องชาติ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกัน กับเรื่องสุดจี๊ดของพี่แอนแม่บ้าน และน้องชาติช่างก่อสร้างที่แซบจนลุกเป็นไฟ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเด็ดๆตอนถัดไป ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า ใครอยากฟังแนวไหน หรือมีเรื่องอะไรอยากแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะ รักคนฟังที่สุดเลย จากใจแอดมิน